กรมนเพื่อประชาชน
ศาสตร์ของพระราชา อย่าไปรู้รากับตำราฝรั่งศึกษาปฏิบัติให้จริงจังเรียนรู้เส้นทางได้อย่างแยบยล
ศาสตร์ของพระราชาฝรั่งมังค่ายังต้องมาฝึกฝนหาความรู้หาประโยชน์ใส่ตนยอมจำนนด้วยเหตุผลพระราชา
เรามีเพชรเม็ดงามประจำใจ
เด็กๆนะครับ
พ่อหลวงของไทยศูนย์รวมไว้
เพื่อให้อาหารอร่อยนะครับ
พร้อมจะให้เพียงใส่ใจศึกษา น้อมนำทั่วลาพากู้วิกฤตไทย
ศาสตร์ของพระราชา นั้นถึงเวลาต้องนำมาแก้ไขทุกปัญหาที่นำพาชาติไทยสู่การล่มสลายของคนไทยต้องกลับมา
กลับมาคิดกลับมาคิดกลับมาทำเราต้องน้อมนำตามดำรัสพระราชา กู้วิกฤตกู้ชาติกลับคืนมาเลือดไทยใจกล้าลุกขึ้นมาเถิดน้องไทย
ครับก็ได้ ลงพื้นที่ และ ดำเนินการจัดกิจกรรมในวันนี้
ครับสวัสดีครับครับกับผมนายอับดุลอาซีรอเลาะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมะนังกายีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง ก็ต้องขอขอบคุณทางกรมนที่มาดูแลนะครับโชคดีของโรงเรียนมะนังกายีที่ทาง หน่วยกรมนมาช่วยเหลือโรงเรียนในนามของผู้บริหารโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณให้กับทางรองผอ.กรมนนะครับท่านนาวาเอกยุทธนาสระดีนะครับที่ให้เกียรติกับโรงเรียนที่เลือกโรงเรียนนี้นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ท่านกรรมการทั้งสามนะครับต้องขอบคุณมากๆที่ ได้สละเวลานะครับให้ความสำคัญกับโครงการนี้อย่างยิ่งนะครับ
รางวัลชนะเลิศในการประกวดสุนทรพจน์ได้แก่ นายนินาอีมสาและจากโรงเรียนดารุสลามค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลที่ได้รับในครั้งนี้ด้วยนะคะ
กับผมนาวาเอกทิตินันท์ ดวงจันทร์หัวหน้ากลุ่มงานกิจการมวลชน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนราธิวาส บัดนี้การจัดกิจกรรมประกวดสุนทรพจน์ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ผลการประกวดผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศคือนายนินาอิมสาและจากโรงเรียนดารุสลาม
ทำเพื่อประกวดให้ได้ รางวัลชนะหรืออะไร แต่อยากให้เอาไป เผยแพร่เอาไปปฏิบัติให้มัน เกิดเป็นมรรคเป็นผลที่อย่างแท้จริง แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆนักเรียน ทุกคนที่ได้รับรางวัลนะครับ
ผู้อำนวยการสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรก็ได้ไปติดตามการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยที่พื้นที่อำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาสค่ะ พลโทสุภสิทธิ์ชิดท้วมผู้อำนวยการสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนพร้อมคณะได้เดินทางไปลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะเพื่อติดตามและรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยในพื้นที่อำเภอสุขิรินทร์ซึ่งทางคณะได้เข้าเยี่ยมเยียนผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยณหมู่บ้านจุฬาภรณ์ 12 ตำบลสุขิรินทร์โดยมีนาวาเอกมนตรีโตประเสริฐหัวหน้าฝ่ายบริหารบุคคลและส่งกำลังบำรุงกอรมนจังหวัดนราธิวาสให้การต้อนรับค่ะ พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐและผู้นำท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังข้อมูลด้วยกัน ในการประชุมนั้นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ตอบข้อซักถามและรับทราบปัญหาความต้องการช่วยเหลือจากผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนค่ะ จากนั้นคณะได้เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 12 ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมประวัติศาสตร์ของอดีตพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาเพื่อศึกษาความเป็นมาในอดีตอีกด้วยค่ะ
สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเนี่ยครับเดินทางมาที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาที่ 12 นะครับก็มาติดตามแล้วก็เก็บข้อมูลในเรื่องของผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับที่เราช่วยเหลือไปแล้วนะครับหรือที่ยังไม่รับการช่วยเหลือเนี่ยเขามีความต้องการให้เราช่วยเหลือเพิ่มเติมอย่างไรนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากอดีตผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยหรือทายาทที่มาร่วมให้ข้อมูลนะครับ ที่ความเป็นมาและก็รวมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับซึ่งก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศเนี่ยได้รวบรวมข้อมูลเนี่ย นำไปประมวลผลและวิเคราะห์และเพื่อนำไปสู่ในการแก้ปัญหาให้กับ ประชาชนในพื้นที่ต่อไปนะครับ
ในปัจจุบันนะฮะ
ถ้าตากแดดธรรมดาอาจจะใช้เวลา
ใช้เวลาประมาณ
1 วันหรือ 2 วัน
3 วันนะครับ แต่ถ้าใช้เครื่องนี้ประมาณวันครึ่งหรือว่า
ครับ
2 วันนะครับ อันนี้ทำให้ วิสาหกิจชุมชน เพิ่มคุณภาพ เพิ่มรายได้
พอเวลาฝนตกนี่ก็จะตากไม่ได้ ถ้ามีตู้อบก็ตากก็คือว่าไม่ต้อง ฝนตกก็ทำงานได้ใช่ไหม ค่ะก็ขอขอบคุณกอรมน พลังงานจังหวัดนราธิวาส ที่ได้มอบสิ่งดีๆให้ วิสาหกิจชุมชนนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อยู่กันเกื้อกูลทั้งยะลานาราปัตตานี